โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับผมแน่แล้วไฟดับไป2 ครั้งนะเมื่อกี้นะก่อนที่จะอัดนะแต่มันดับประมาณ ดับแล้วมันก็ติดอ่ะเอาง่ายๆ อ่อนแอชิบหายนะครับผมมาเดี๋ยววิดีโอนี้ทำงานเอ้า อันนี้มึงจะดับนานไหมเนี่ยเอา โอ้ย ดับนะ มาแล้ว อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ย นี่ครั้งที่3แล้วนะร้อนนะผมร้อนนะเอาหน้าอาจจะเหลืองๆนะครับช่างมันผมเอา โอ้ยเฮ้ยเอาดีๆดิพี่เอาดีๆดิ เดี๋ยวมันจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวรอนะครับถ้ามันไม่ติดเดี๋ยว โอ้โหอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม เล่นเกมไม่ได้นะแบบนี้นะ โอ้อะไรของมันวะเนี่ย ไม่รู้ UPS จะได้กี่นาทีนะครับมากูอัดต่อไม่ไหวแล้วไม่สนโลกอ่ะ สนฟ้าสนหมอกอะไรล่ะแล้วข้างล่างก็มืดด้วย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ติดว่ะท่านผู้ชม โอ้อะไรวะ นะครับก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ <laughs> ตอนไฟติด สวัสดีครับโอ้1 นาที เอา แม่งเอ้ยสัก2 นาทีเนี่ยมันมืดตึ๊บเลยนะ มืดตึ๊บมืดตึ๊บมืดตึ๊บ มีไฟเฉยๆนะมันถึงจะสว่างเนี่ยไฟแบตเตอรี่นะครับผม เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม